ผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปแต่อย่างที่ไปอัดมาตั้งทีวันนั่นเองไอ้เหี้ยไอ้ห่าลากไม่อัดตั้งนานในขนาดนี้อีกแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะไป เนี่ยผมจะมาทำ เล่นแบบนี้ได้ซึ่งแบบนี้แบบผมจะค่อยขึ้นให้ทีหลังนะซึ่งแบบนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้จะขึ้นให้เองนะ ซึ่ง จะมาเล่นแอนิเมชันกัน ว้าวว้าว ว้าว เมื่อกี้ต้องผมตรงๆครับว่าที่มันคือแบบอะไรคือแบบนี้ที่ผมเคยเล่นแต่ในคลิปเก่าๆซึ่งเนี้ยจะค่อยเอามา ทีหลังอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าถึงในคลิปหน้ากันนะซึ่งเนี่ยเกินนะแบบโอ้โคตรสวยครับ แม่งแบบที่อะไรสวยขนาดนี้วะไอ้เหี้ยไม่นะ อืม ไอ้เหี้ยผมไปกดเล่นนะครับอีกรอบนึง ไม่เล่นแบบนี้มาตั้งห้าเดือนนั่นเองนะรอเลยครับไม่ได้หลายเดือนแล้ว ซึ่งแบบนี้ครับผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าผมก็จะถึงตั้งแต่เก่าผมเองซึ่งผมก็จำแบบนี้ได้ดีว่าแบบนี้เป็นแบบที่ ผมเริ่มทำคลิปครั้งแรกผมเองก็ขอเป็นกำลังใจผมครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ผมด้วยใครไม่กดผมเป็นเกย์ได้นะใช่ครับขับแข่งไปก่อนนะครับ ใครไม่กดผมเป็นเกย์ขอให้มึงเป็นเกย์ตลอดกันซึ่งคลิปนี้ไม่ใช่นะครับขอลาไปก่อน Goodbye ทุก